ถ้ามันมีเรื่องที่มึงต้องพูดด้วย แล้วต้องเลือกระหว่างเสียเพื่อนกับเสียบริษัทไป มึงจะเลือกอะไรสำหรับกูนะ กูยอมเสียเพื่อนว่ะ กูได้มาเคสหนึ่งเว้ยเขาเข้ามาปรึกษาร้องห่มร้องไห้เสียใจ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องเล่าเรื่องบางเรื่องที่เป็นความลับแรงๆให้กับบริษัท เพื่อปกป้องบริษัท แต่ที่สุดแล้วเว้ยเพื่อนแม่งเลิกคบ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันกลายเป็นการลดทอนอำนาจและความสำคัญของเพื่อนสนิทของตัวเองไป แต่ที่สุดแล้วเขาก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือ key หลาย ๆ ครั้งเว้ยทุกคนก็ต้องตัดสินใจบน base ที่มีเพียง 2 ข้อในโลกนี้คือถูกต้องกับถูกใจ และหลายครั้งมันไม่มาด้วยกัน นิกเนี่ยก็จะเลือกตัดสินใจบนสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าอย่างน้อยย้อนเวลากลับไป เรายังรู้สึกว่าเราแม่งภูมิใจกับคำตอบที่เรามี หรือภูมิใจในสิ่งที่เราพูดออกไป ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกใจมากเกินไป แต่สิ่งที่ถูกใจเหี้ยมันไม่ถูกต้อง สร้างความชิบหายให้กับบริษัท สร้างความชิบหายให้กับเพื่อน แม้กระทั่งคนที่เรารักด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้นะ เชื่อกูเอาถูกต้องไว้ก่อน วันนี้ถ้าเพื่อนมึงไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรเว้ย กูเข้าใจ เลือกสิ่งที่ถูกต้อง ใครบอกว่ามีปัญหาบอกให้ปรึกษากูแล้วกัน บอกกูสั่งมา โอเคนะ